สวัสดีครับ คันนี้เป็น Mazda Familia Pickup หัวโหนกนะครับ Maxi Cab ปี 1996 นะฮะ นี่นะครับ เครื่องยนต์1,400นะครับ สีสันยังสวยงามอยู่นะฮะ เป็นล็อตเดียวกันกับที่ผมทำทั้งหมดนะฮะ ทำมา 4 คันนะครับผม ทำสีมาสักพักนะฮะ แล้วมาจอดเก็บไว้ไม่ได้ทำต่อมาตอนนี้มาทำให้ใช้งานได้ยางใหม่ ทุกอย่างใหม่นะฮะ แอร์เย็น พร้อมใช้งานเลยนะครับ เป็น Familia Maxi Cab หรือ Mazda Familia Pickup หัวโหนกนะฮะ จะขับสบายหน่อยนะครับ หลังคาจะสูงนะฮะ สำหรับคนตัวใหญ่นะฮะ ครับข้างหลังก็ พอเอนหลังได้นะครับนี่นะฮะ Mazda Familia 1,400นะครับ Maxi Cab นะครับ หรือ Mazda หัวโหนกนะฮะนี่นะฮะข้างหลังนี่เอาจริงๆก็เอนเบาะได้อย่างเดียวนะฮะนั่งก็ลำบากนะครับ สีทำมา สักพักแล้วฮะ ช่างสีฝีมือครับคนนี้ครับ ข้างในก็มีร่องรอยการวางของไว้นะก็เลย รอย สนิมผิวหน่อยนะนอกนั้นก็โอเคนะฮะตามสันตามอะไร รถวิ่งมา 250,804 โลนะฮะ 250804 นะฮะ นี่นะฮะแอร์เย็นนะครับ ผมทำมาให้หมดแล้วนะฮะแอร์คอมแอร์ใหม่แล้วนะครับ ภายในก็ ดูดีเรียบร้อยนะฮะเปิดฝากระโปรงให้ดู ยางใหม่เลยนะฮะเนี่ยฮะดอกขนยางอะไรยังอยู่ครบนะ นี่นะครับ ดูความกันนะฮะนี่นะฮะใหม่นะฮะ เครื่องยนต์1,400สีเดิมคันนี้เป็นสี บรอนซ์เงินนะฮะแล้วมากลับสีเป็นสีเหลืองนะฮะ เดี๋ยวจะแจ้ง ลงเล่มเป็นภาษีปี 69 ให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ฮะเครื่องยนต์เดินนิ่งนะฮะทำคาบูทำอะไรใหม่ทุกอย่างใหม่หมดแล้วนะฮะพร้อมขับทางไกลได้เลยนะครับผม เครื่องยนต์1,400 <coughs> คันนี้ออกสีเหลืองนวลนะฮะดูกลางคืน ใต้ไฟวอร์มไว้จะสวยมากนะครับ นี่ครับ Mazda Familia หัวโหนกนะฮะหรือ Mazda Maxi Cab นะครับผม ปี 1996 นะฮะ เครื่องยนต์1,400แอร์เย็นภาษี 69 พร้อมขับ พร้อมใช้งานเลยนะฮะ